สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้เรามาคุยในเรื่องของการวางแผนการเงิน แต่เป็นอีกหนึ่งไอเดียครับที่วันนี้ผมยกขึ้นมา เพราะว่าอยากจะเล่าให้ฟังสำหรับใครที่อยากได้การวางแผนการเงินแบบง่ายๆ แล้วอยากจะรู้ว่าเราจะเริ่มต้นใช้สินทรัพย์อะไรเพื่อตอบโจทย์อะไรบ้างนะครับ โดยแนวคิดอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นพีระมิดของทาง Maslow ถ้าเราเคยได้ยินเนี่ยพีระมิดความต้องการของ Maslow เนี่ยเราเคยได้ยินในตอนเรียนระดับแบบประถมมัธยมอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้พอเราลองเอามา map กับเรื่องของการเงินเนี่ย เรามาดูกันว่าการ map การเงินเรื่องเครื่องมือทางการเงินต่างๆเนี่ย เมื่อไปอยู่กับความต้องการที่เราจำเป็นแล้วมันมีอะไรบ้าง เรามาดูรายละเอียดกันครับ อย่างแรกเลยถ้าเราเห็นการวางแผนการเงินนะครับ ถ้าเกิดใครเคยดูพีระมิดทางการเงินที่ผมพูดถึงเนี่ย เลเวลแรกมันคือเรื่องของ cash flow การบริหารจัดการเงินให้เรียบร้อยว่าเรามีกำไรจากการที่เราทำธุรกิจ เรามีจากรายได้จากการทำงาน พอเรามีรายได้เราก็จะมีค่าใช้จ่ายตามมา ค่าใช้จ่ายจำเป็นบ้างละค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยบ้าง หรือแม้กระทั่งกับค่าใช้จ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดไว้ แต่ว่าพอมันเป็น มีรายได้มีค่าใช้จ่ายเราจะเหลือเงินเพื่อเราเอาไปบริหารต่อ ซึ่งเงินที่เราเอาไปบริหารต่อเราอาจจะอยู่ในรูปของ protection ป้องกันรถป้องกันบ้านป้องกันคน ป้องกันต่างๆ เช่นในช่วงโควิดเราอาจจะมีเงินสำรองฉุกเฉิน มีอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามีเงินให้บริหารเราก็ป้องป้องมาป้องกันก่อน พอป้องกันเสร็จเราก็ขยับ step ขึ้นไปเป็นเรื่องของการลงทุน ไม่ว่าจะหุ้นกองทุนรวม บิตคอยน์ คริปโตเคอเรนซีใดๆ มันก็คือการลงทุน รวมถึงการส่งต่อครับ ในว่าวันหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องจากโลกนี้ไป แต่เราก็มองว่าเราจะส่งต่อให้กับคนในครอบครัว หรือเอาไปบริจาคเอาไปทำอะไรก็ได้ ทีนี้ layer ข้างๆตรงนั้นมันคือ tax planning หรือเรื่องของภาษีนะครับ เราก็บริหารจัดการภาษี อันนั้นเป็นหนึ่งรูปหนึ่งไอเดียเนาะที่เราบริหารตาม step ความต้องการของทางการเงิน แต่วันนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องของความต้องการของความเป็นมนุษย์ครับ ความต้องการของความเป็นมนุษย์ ถ้าเกิดเราดูพีระมิดทางด้านขวา มันคือพีระมิดของ Maslow ที่บอกว่า อย่างแรกที่เราต้องการคือ มันคือเรื่องความจำเป็นทางกายภาพ ถ้าพูดกันตามตรงพูดกันง่ายๆ มันคือเรื่องของปัจจัยสี่มันคือเรื่องของการที่มีอากาศดีๆ หายใจไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า มันคือการที่เรามีน้ำที่สะอาด ไม่มีคลอรีน ไม่มีไม่มีแบคทีเรีย มีอาหารที่มีคุณภาพ มีอาหารที่มันสามารถทานแล้วเราบำรุงเราได้ ไม่ได้แบบใส่สารเร่งเนื้อแดง มีผัก มีสารเคมี เราไม่อยากได้แบบนั้น เราอยากได้ความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่มันดี เราอยากจะกินอิ่ม นอนหลับ มีเสื้อผ้าใส่เนี่ยคือความต้องการแรกของทุกๆคนครับ และความจำเป็นตรงนี้มันคือเรื่องของการที่เรามีชีวิต การที่เรามีชีวิตอยู่มันถูกเป็นองค์ประกอบหนึ่ง แต่เมื่อไหร่ที่ เราต้องป้องกันมันที่มันจะไม่เกิดขึ้นนะครับหนึ่งในสินทรัพย์ที่มันมาเกี่ยวข้องเนี่ยหนึ่งคือผมว่ามันคือเรื่องของเงินนะนะครับเรื่องของเงินสดมันเกี่ยวข้องอยู่แล้วไม่มีเงินสดเราไม่สามารถซื้ออะไรได้นะครับแต่อีกด้านหนึ่งคือเรื่องของชีวิตเพราะไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันคือความไม่แน่นอนเราไปเลือกได้ไหมว่าเราจะได้อากาศดีๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันคงไม่ได้น้ำดีๆอาหารดีๆเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มอ่ามันคือเรื่องของอากาศที่เราบางทีเราควบคุมไม่ได้นะครับเพราะนั้นในหนึ่งทฤษฎีเขาบอกว่าประกันชีวิตมันมาตอบโจทย์ในรากฐานตรงนี้ครับว่าปัจจัยสี่เนี่ยเราต้องมีแต่ถ้าเกิดเราไม่มีล่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามา protect ได้หรือสินทรัพย์ทางการเงินที่มันเหมาะสมมันคือประกันชีวิตเพราะว่าการที่ไม่มีคนอยู่คนหนึ่งแต่อีกหลายชีวิตยังต้องอยู่ต่อเพราะฉะนั้นประกันชีวิตมันช่วยตอบโจทย์ในมุมนั้นทีนี้ layer ที่สองเรื่องของความ safety หรือเรื่องของความมั่นคงปลอดภัย ผมว่าคนเราอ่ะได้ยินคำว่ามั่นคงปลอดภัยมานักต่อนักแล้วแหละแต่ความมั่นคงปลอดภัยที่พวกเราต้องการเนี่ยลองคิดดูสิเราต้องการแบบขึ้นรถก็ไม่ไม่ไม่ได้โดนโกงขึ้นนู่นขึ้นนี่ก็โอเคใช่ป่ะเรารู้สึกว่าเราต้องการความปลอดภัยในชีวิตอยู่บ้านแล้วมีความสุขอยู่บ้านเราไม่ต้องมานั่งกลัวโจรกลัวอะไรนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเขาบอก personal security มันคือความความปลอดภัยในในมุมของการที่เราเป็นบุคคลเนาะเรื่องของการ employment คือการปกป้องในวันที่เราต้องทำงานเราก็อยากจะมีงานดีๆเราอยากจะมีรายได้ดีๆมั่นคงเรื่อง resource เรื่อง health เรื่อง property เรื่องคือทุกอย่างนี้มันคือเรื่องสุขภาพเรื่องสินทรัพย์เรื่องอะไรก็แล้วแต่เรารู้สึกว่าถ้าวันนี้เราปลอดภัยเรามั่นคงเราไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ป่วยเราสามารถทำงานได้แต่ถ้าวันนี้เป็นโควิดขึ้นมาต้องนอนกันสิบสี่วันสิบสี่คืนทำงานไม่ได้รายได้หายรายได้หดหรือเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมาเราไม่สามารถที่จะมีความมั่นคงปลอดภัยในชีวิตต่อไปได้เรารู้สึกว่าเราไม่ safe นะครับเพราะนั้นสินค้าหรือสินทรัพย์ที่มันเกี่ยวข้องในทางทาง map กับตัวความต้องการของ Maslow เนี่ยมันคือประกันสุขภาพเพราะประกันสุขภาพมันไม่ได้คุ้มครองในส่วนของสุขภาพอย่างเดียวนะแต่มันคุ้มครองรายได้เห็นด้วยไหมว่าถ้าวันนี้เราป่วยขึ้นมาเนี่ยเป็นโควิดทีเนี่ยเอาขั้นขั้นต่ำนะครับถ้าเราต้องจ่ายเนี่ยโดยที่เราอยู่เอกชนเนี่ยสองแสนต้องมี มันไม่ได้คุ้มครองแค่สุขภาพแต่มันคุ้มครองรายได้ที่เรามีไม่ว่าจะน้อยนิดหรือมากมันช่วยคุ้มครองตรงนั้นเพราะนั้นเนี่ยมันจะขยับไป layer ถัดไปไม่ได้เลยเพราะ layer ถัดไปมันคือเรื่องเงินกับสภาพคล่อง ถ้าวันนี้ประกันชีวิตไม่มีสุขภาพไม่เหลือพอเงินสุขภาพไม่เหลือมันไม่เหลือเงินน่ะนะครับเพราะมันถูกเอาไปจ่ายกับเรื่องค่ารักษาพยาบาลหมดเพราะนั้นใน layer ที่สามครับเรื่องของความรักความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ love หรือ belonging นะครับมันคือเรื่องของการที่มีสังคมมีความต้องการทางสังคมมีเพื่อนมีคนอยู่ในสังคมเราต้องการครอบครัวเราต้องการความความมี connection สิ่งเดียวเลยอ่ะที่มันยึดกันไว้อ่ะบางคนบอกเรายึดกันด้วยความสัมพันธ์แต่เชื่อผมดิเรื่องหนึ่งที่พวกเรายึดกันอยู่มันคือเรื่องเงิน เพราะเราแบ่งคลาสของชนชั้นน่ะด้วยเงินถูกไหมทำไมเราถึงบอกว่าอันนี้ขอขออนุญาตนะครับบางคนอาจจะบอกว่าฟังดูแล้วมันแบบมันไม่เข้าใจหรือว่ามันแบบเซนซิทีฟแต่นี่มันคือความเป็นจริงว่ามันมีการแบ่งชนชั้นด้วยเงิน เพราะฉะนั้นคุณภาพของของที่เราใช้แต่ละคนมันไม่เท่ากันนะทำไมคนถือแบรนด์เนมถูกจัดไว้อีกช่วงหนึ่งถูกไหมทำไมคนใช้ซุปเปอร์คาร์คุณใช้ไฮเปอร์คาร์ไม่ได้อยู่กับคนที่ใช้ รถทั่วไปอ่ะ ดูตัวอย่างในห้างสรรพสินค้าทำไมมีโซนของซุปเปอร์คาร์ทำไมไม่มีโซนของรถญี่ปุ่นบ้าง ทำไมมีโซนของรถแบบบิ๊กไบค์ทำไมไม่มีของรถแบบเอ่อเวฟร้อยมั่งนะครับทำไมอ่ะเพราะมันมีการแบ่งอยู่ในตัวเพราะนั้นเรื่องนึงที่มันเกี่ยวข้องมากคือเรื่องของเงินกับสภาพคล่องครับสภาพคล่องน้อยเพื่อนหายจริงไหมขอยืมเงินไงขอยืมเงินเมื่อไหร่เพื่อนหายทันทีความสัมพันธ์ connection พัง ไม่มีเงินวันหนึ่งเคยมีวันนี้ไม่มีเพื่อนหายไหม เนี่ยเรื่องนี้มันเลยเป็นสินทรัพย์ทางการเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรักและ connection เรื่องของครอบครัววันนี้ครอบครัวจะพังเลยนะครับถ้าเงินมันขัดเมื่อไหร่สภาพคล่องขาดเมื่อไหร่มันจะเริ่มเกิดการที่อาจจะหลายอย่างตามมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า map กันตาม Maslow แล้วอะเรื่องเงินตอบโจทย์ในเรื่องนี้ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ esteem ครับ self esteem ความมั่นใจความที่เรารู้สึกว่าเราภาคภูมิใจการได้รับคำชื่นชมคำยินยอคำ สรรเสริญเรานะครับคำที่เรามีพลังมีความแบบเรียกได้ว่าเรารู้สึกเราแข็งแกร่งเรามีอิสรภาพ เรื่องนี้มันถูกเติมเต็มด้วยการลงทุน นะครับการลงทุนเช่นหุ้นกองทุนรวมนะครับจริงๆมันเป็นอย่างอื่นก็ได้นะนะครับแต่ไอ้เรื่องนี้มันทำให้มันต้องการเราทุกคนต้องการการยอมรับแต่การยอมรับในสังคมทุกวันนี้เนื่องจากเราเป็นทุนนิยมการที่เราคุณเป็นนักลงทุนแน่นอนทำไมวันนี้บัตรเครดิตถึงแยกประเภท ทำไมมี signature ทำไมมี World นะครับเพราะว่ามันถูกแบ่งแยกด้วยกัน ส่วนใหญ่ก็เป็นการลงทุนนะ ก็นักธุรกิจไงก็คุณนี้คุณมีไงทำไมบัตรเครดิตถึงบอกว่าคนที่มีสินทรัพย์ฝากเงินฝากสองล้านห้าล้านห้าสิบล้านได้บัตร privilege ได้บัตร private banking มันถูกแบ่งแยกด้วยการลงทุนอะไรบางอย่างเพราะนั้นเนี่ยการลงทุนในหุ้นในกองทุนรวมมีผลครับมีผลในการที่เราจะได้รับการยอมรับจากตรงนี้ขึ้นมากเลยคุณเป็นคนลงทุนจริงๆมันอย่างอื่นได้ด้วยนะอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรอย่างนี้นะครับพอดีผมว่าผมย่อขึ้นมาให้มันเหลือสั้นๆเพราะนั้นเนี่ยมันอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าคุณเป็นแบบเจ้าพ่ออสังหามากมายแน่นอนถูกป่ะคุณได้รับการยอมรับแล้วแหละว่าคุณมีฐานะคุณมีนู่นมีนี่มีนั่น มันเป็นมันเป็นหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกันเรื่องสุดท้ายครับเรื่องของ self actualization นะครับหรือความที่เรารู้สึกว่าเราเป็นแบบ ที่หนึ่งอ่ะเราเป็นแบบคนที่แบบเด็ดเดี่ยวเราเป็นคนที่แบบเป็นคนเดียวมันเป็นแบบ เพื่อต้องการพิสูจน์หรือการอวดอะไรบางอย่างนะครับเรื่องนี้เราจะเห็นได้บ่อยยกตัวอย่างผมบอกว่าเป็นการลงทุนทางเลือก นาฬิกา รถยนต์ กระเป๋า อาวุธ อะไรก็แล้วแต่ครับ ที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราเหนือกว่าคนอื่น ถูกไหม ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ถือกระเป๋าเช่น Hermes Gucci หรือ Vuitton โอเค แน่นอนคุณเดินเข้าตลาดเนี่ยคุณคุณคนมองแน่นอนนะครับ คุณจะเป็นคนเดียวในตลาดที่มันเดินมาถืออย่างนี้ แต่แต่นี่บางคนเขาเป็นความภาคภูมิใจ มันเป็นความที่เรารู้สึกว่าเออใช่ นี่คือสิ่งที่เราต้องการ เพราะนั้นการลงทุนในทางเลือกต่างๆ มันจะส่งผลตรงนี้นะครับ ก็นี่คือภาพรวมครับของพีระมิดความต้องการของ Maslow นะครับ พอดีผมเห็นหนึ่งอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็นหนึ่งไอเดียหนึ่งทฤษฎีที่เขามาพูดกันในในต่างประเทศว่าแบบเฮ้ยการลงทุนมันเกี่ยวข้องยังไงกับทฤษฎีของ Maslow ก็เลยลองเอามาลองมาเล่าให้ฟังครับว่าพวกเราเนี่ยเห็นภาพแบบนี้ไหมนะครับ แต่ผมบอกเลยว่ามันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ทำให้ทุกคนแบบพอใจนะกับกับเรื่องที่เรามาเล่าตรงนี้ แต่นี่คือความเป็นจริง ถ้าเราพูดในเรื่องของทุนนิยมผมว่าค่อนข้างจริงเลยล่ะนะครับ บางทีมันถูกแบ่งแยกด้วยการที่เรามีความรู้ทางการเงินไม่เท่ากัน ใครที่มีความรู้ทางการเงินน้อยนิดนึงนะครับ มันก็จะทำให้มันมีขอบเขตการลงทุนได้น้อย มันทำให้การที่เราจะตอบโจทย์ความต้องการในชีวิตมันเลยตามยากตามไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีความรู้ทางการเงินเยอะรู้ทุกอย่าง แปลว่าวันนี้มันเพิ่มโอกาสครับที่เราจะค่อยๆขยับความต้องการของเราได้มากขึ้น วันนี้ผมถามแบบนี้ถามง่ายๆเลยนะคำถามที่หนึ่งครับ ถ้าวันนี้เรามีรายได้ สองหมื่นห้าพัน สิ่งที่เราจะใช้จ่ายมันคืออะไร คนส่วนใหญ่จะใช้จ่ายกับเรื่องของปัจจัยสี่กินอยู่มีข้าวมีน้ำมีปลากินนะครับแล้วก็ค่าค่าใช้จ่ายจำเป็นพื้นฐานการเดินทางค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ต ที่เหลือ ไลฟ์สไตล์แต่ไลฟ์สไตล์เราจะถูกจำกัด เราจะไม่สามารถซื้อของที่มันแพงมากได้ เราจะไม่สามารถไปเที่ยวไกลได้มาก เพราะไลฟ์สไตล์ถูกจำกัดด้วยตัวเงิน ถ้าเกิดผมพูดใหม่ วันนี้เราไม่ได้มี สองหมื่นห้าพัน แต่เรามีรายได้ สองแสน บาท สองแสน บาท เราจะเอาไปทำอะไรครับ เราคงทำเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือไลฟ์สไตล์ที่มากขึ้น อาจจะเล่นกีฬาที่ไฮโซมากขึ้น อยากจะไปตีกอล์ฟนะครับ อยากจะขับรถที่แพงขึ้น อยากจะมีบ้านที่ใหญ่ขึ้น อยากจะมีหลาย ๆ อย่างที่มากขึ้น แน่นอนไลฟ์สไตล์ของเราจะเริ่มโผล่ขึ้นมาเยอะขึ้น วันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ครับ วันนี้เรามีรายได้เดือนละหนึ่งล้านบาท อยากทำอะไรครับ คนหลายคนอยากเที่ยวรอบโลก คนหลายคนอยากสร้างธุรกิจ คนหลายคนอยากต่อยอดนู่นนี่นั่น วันนี้ยอมรับกับผมก่อน ความต้องการของเรามีไม่เคยจำกัดเลย สิ่งที่มันจำกัดความต้องการและความฝันของเราอยู่คือเงิน เพราะฉะนั้นการที่เงินมันเป็นตัวจำกัดทุกอย่าง วันนี้สิ่งสำคัญมากที่สุดครับ หาเงินให้มากขึ้น การหาเงินให้มากขึ้นมันคือการเพิ่มทักษะ มันคือการที่เรามีความพยายามในการอยากจะสร้างเงินเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นความรู้คือสิ่งจำเป็นครับ ที่มันจะทำให้เราไปถึงจุดหมายปลายทางได้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จุดที่ผมมาชวนคุยเลยก็คือว่าเฮ้ยสิ่งสำคัญในวันนี้นะครับ มันเป็นกึ่งกึ่ง mindset และกึ่งกึ่งทฤษฎีครับ สิ่งสำคัญที่สุดในวันนี้มันคือการที่เรามีความสามารถในการปรับตัว ความสามารถในการหาเงิน ความสามารถในการที่จะสานฝันของเราได้ แต่อย่าปล่อยให้ความฝันของเรามันเปลี่ยนผันไปตามสถานการณ์ หรือความฝันของเรามันถูกกระจุกไว้เพียงเพราะวันนี้รายได้หรือเงินที่เรามีมันไม่พอ ไลฟ์สไตล์ของเรามันไม่ออกมาเนื่องจากเงินจำกัด ความต้องการของเรามันไม่ออกมาเนื่องจากเงินจำกัด งั้นเราต้องทะลุขีดจำกัดนี้ด้วยการสร้างรายได้ที่มากขึ้น เพิ่มความสามารถครับ เพิ่มความรู้ครับ และลงมือทำอย่างหนัก พวกเราจะได้ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ทั้งในด้านทฤษฎีและในด้าน mindset นะครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากคอมเมนต์หน่อย ใครมีความเห็นอะไรเพิ่มเติมบอกกันได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ